ช่วงที่ภาพมันเริ่มจะ complete แล้วในวิดีโอนี้ด้วยก็คือ
Born to be Art เปิดคอร์สออนไลน์แล้วจ้า
หนึ่งการออกแบบโลโก้หรือ symbol เราไม่จำเป็นต้องใส่ detail
พี่ๆเขาอยากจะแนะนำกันสุดละ ก็เต็มที่เลยครับ
สำหรับน้องๆที่ไม่สะดวกเดินทางมาเรียน หรือน้องๆที่อาศัยอยู่ในต่างจังหวัดนะครับ คอร์สออนไลน์ของ Born to be Art จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเตรียมตัวสอบเข้าคณะในฝันของน้องๆครับผม และคอร์สนี้เนี่ยยังจัดสอนโดยพี่ๆทีม Born to be Art ชุดเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้น เนื้อหาสาระ และความสนุกสนานในการเรียนยังครบถ้วนแน่นอนครับผม การเรียนการสอนจะเป็นรูปแบบของวิดีโอออนไลน์ครับ เนื้อหาในวิดีโอจะเป็นเนื้อหาหลักสูตรการเรียนการสอน แบบฝึกหัด เทคนิคการเขียนภาพ และทำโจทย์ในเนื้อหานั้นๆที่น้องๆเรียนอยู่ครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยน้องๆสามารถย้อนดูซ้ำ หากไม่ทันหรือไม่เข้าใจได้ตลอดเวลาเลยครับ โดยเวลาในการเรียนจะใกล้เคียงกับการเรียนการสอนในห้องเรียน ดังนั้นน้องๆที่กำลังเตรียมตัวอยู่ก็มั่นใจได้เลยครับว่า สามารถเตรียมตัวสอบได้ทันเพื่อนๆแน่นอนครับ โดยอุปกรณ์ที่ต้องใช้เพิ่มเติมในการเรียนการสอนออนไลน์นอกเหนือจากอุปกรณ์เครื่องเขียนเนี่ยก็จะมีเพียงสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต หรือโน้ตบุ๊กสำหรับการสื่อสารกับครูผู้สอนและสำหรับการดูวิดีโอเท่านั้นครับ และสำหรับน้องๆที่เคยลงคอร์สเรียนที่สถาบันอยู่แล้ว เรียกได้ว่าการเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยน้องๆจะได้รับเนื้อหาที่เข้มข้นมากขึ้นไปอีกแบบเลยล่ะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากสถานการณ์ปกติแล้วน้องๆคนไหนสามารถเดินทางมาเรียนที่สถาบันได้ ทางโรงเรียนก็แนะนำให้มาเรียนที่สถาบันนะครับ เพราะการได้มาเรียนแบบออฟไลน์กับครูผู้สอนก็ย่อมจะดีกว่าอยู่แล้วครับ